ผัก 5 ชนิดที่น่าสนใจช่วยต้านมะเร็งได้มาแนะนำกันค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดถึงกิน 5 ผักชนิดนี้นะคะ ช่วยต้านมะเร็งได้ค่ะ เป็นเรื่องง่ายๆที่เราสามารถทำได้ทุกวันนะคะ เพื่อที่จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งนั่นก็คือการทานผักนั่นเองค่ะ ซึ่งผักบางชนิดนะคะเขาก็จะมีสารพฤกษศาสตร์ สารทางธรรมชาติของเขานะคะ ที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคมะเร็งได้ค่ะ วันนี้นะคะฟ้าก็ไปหาข้อมูลแล้วก็มีผัก 5 ชนิดที่น่าสนใจนะคะ มาแนะนำกันค่ะ 1 ก็คือผักตระกูลกะหล่ำค่ะ เช่นกะหล่ำปลีกะหล่ำดอกบรอกโคลีค่ะ ซึ่งก็จะมีสารซัลโฟราเฟนค่ะ จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรคมะเร็งได้หลายชนิด เช่นโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ มะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ 2 ก็คือคะน้านะคะ เป็นผักมีวิตามิน A ค่อนข้างสูง อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีน จะช่วยยับยั้งสารอนุมูลอิสระที่เป็นสารก่อมะเร็งได้ค่ะ เบต้าแคโรทีน วิตามิน A ก็ช่วยบำรุงสายตาได้อีกด้วยค่ะ 3 นะคะก็คือมะระขี้นกค่ะ ก็เป็นผักชนิดหนึ่งที่ควรทานมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะผลแล้วก็เมล็ดของมันนะคะ มีฤทธิ์ในการต้านไวรัส แล้วก็ฆ่าเซลล์มะเร็งได้ค่ะ เป็นไงคะ ฟังดูน่าสนใจมากเลยใช่ไหมคะ 4 ก็คือผักโขมค่ะ มีสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะลูทีนแล้วก็ซีเซนทีนค่ะ ป้องกันในเรื่องของมะเร็งเต้านม มะเร็งลำไส้ แล้วก็บำรุงดวงตาค่ะ อีกทั้งนะคะตัวผักโขมยังมีโฟเลตที่ช่วยบำรุงเลือดได้ด้วยค่ะ 5 ก็คือเห็ดหอมนั่นเองค่ะ จะมีสารเบต้ากลูเคนนะคะ ที่ช่วยในการกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเรา ลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งหลาย ๆ ชนิดนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดความดันโลหิตได้อีกด้วย เห็นไหมคะ แค่เพียงเพิ่มผักเหล่านี้ค่ะ ลงไปในมื้ออาหารเป็นประจำนะคะ เราก็จะลดความเสี่ยงหรือโอกาสที่จะเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆ แบบนี้ได้ในช่อง 24 เจลทีวีสถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ